สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็ มีสินค้ามานำเสนอครับ <coughs> เป็นเครื่องปลูกมันสำปะหลังนะครับ CP 100นะครับตราช้างครับตัวนี้นะครับใช้งานหน่อยนะครับใบพานเต็มมีย้อยปั้นให้ครบนะครับ เก่าเก็บนะครับตัวนี้ นี่นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 39,500 บาทนะครับ 39,500 บาทนะครับส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับสภาพก็โอเคนะครับสีสันเดิมๆนะครับ ถือว่างามเลยนะครับ ถือว่างามเลย นี่ครับมีย้อยปันนะครับให้ ครับสปริงคัดท้ายแบบนี้นะครับ เมื่อกี้น้ำหลังครับมีย้อยมีอย่างให้ครบนะครับสีสันเดิมๆงามๆครับสวยๆนะครับของหายากครับ 39,500 บาทส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับผู้ใดสนใจนะครับ หาไปใช้งานนะครับใส่รถคูโบต้ารุ่น L คูโบต้ายันมานะครับรถทุกรุ่นนะครับ ก็สอบถามได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับก็ ฝากกดติดตามนะครับ เพจ Facebook นะครับภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ